สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับซึ่งทางช่องเราก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการผสานเซลล์นะครับใน Google Sheets ทำยังไงนะครับ ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ตัวอย่างนะครับผมต้องการที่จะผสานเซลล์ตัวเนี้ย เหล่านี้นะครับเข้าเป็นเซลล์เดียวนะครับใน Google Sheets นะครับ เพราะว่าเซลล์ส่วนอื่นๆมันไม่สามารถที่จะทำเป็นผลรวมได้นะครับผมจะประสานเซลล์ ตัวนี้นะครับสามสี่เซลล์เนี้ยนะครับเข้าด้วยกันนะครับ วิธีการประสานนะครับก็ให้ท่านเอาเมาส์ไปคลิกนะครับตรงเซลล์ที่เรา ต้องการจะประสานนะครับแล้วก็ทำการลากนะครับลากเซลล์ที่เราต้องการประสานเซลล์นะครับ เช่นผมจะประสานเซลล์พวกนี้นะครับเป็นเซลล์เดียวนะครับก็ลากมาทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ท่านมาคลิกปุ่มตรงนี้นะครับ ผสานเซลล์ตรงนี้นะครับ เซลล์ที่ได้ก็จะกลายเป็นเซลล์เดียวนะครับนะเซลล์เดียวละนะครับนะทีนี้เวลาเราต้องการที่จะจัดกลางจัดอะไรนะครับก็ คลิกปุ่มตรงนี้นะครับมันก็จะมีตัวให้จัดกลางได้นะครับก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะขีดเส้นตั้งขีดเส้นนะครับก็ เลือกนะครับแล้วก็ขีดเส้นตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการประสานแนวนอนนะครับนะทีนี้ถ้าต้องการประสานแบบอื่นได้ไหมนะครับ ท่านสามารถประสานทั้งได้แบบแนวตั้งแนวนอนนะครับเช่นผมต้องการจะประสานเซลล์เนี่ยนะครับก็ลากนะครับ ลากแล้วก็ คลิกปุ่มประสานเซลล์นะครับ เซลล์ก็จะถูกประสานเข้ามานะครับ ถ้าเราประสานแล้วมันผิดนะครับไม่ถูกต้องนะครับเราสามารถที่จะใช้ปุ่ม undo นะครับ คือการปุ่มเลิกคำสั่งที่สั่งมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับได้นะครับก็ undo ไปนะครับ อันนี้ก็ได้นะครับนะเป็นเป็นการประสานแนวตั้งนะครับนะหรือประสานคร่อมกันอย่างเงี้ยก็ได้นะครับนะเช่นประสานแบบนี้นะครับ กดเมาส์ค้างไว้นะครับแล้วก็ลากเซลล์ที่เราต้องการจะประสานนะครับ เสร็จแล้วก็ลากมานะครับกดปุ่มประสานนะ เซลล์นั้นนะครับก็จะประสานเข้ากันนะครับทีนี้ถ้าต้องการยกเลิกคำสั่งนะครับ ก็ undo ไปนะครับ ถ้าท่านประสานมานะครับลองดูนะครับนะประสานมาแล้วนะครับนะลองประสานมา ปุ๊บนะครับประสานเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ต้องการเผื่อนานไปนะครับอยากยกเลิกการประสานเซลล์นะครับทำยังไงนะครับก็ ถ้าเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้นะครับนะ คลิกตรงเซลล์ที่ มันถูกประสานแล้วนะครับ ท่านกดปุ่มตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เซลล์เนี้ยก็จะถูกยกเลิกการประสานนะครับนะ หรือตัวนี้เช่นกันนะครับนะคลิกละนะครับนะก็ จะสังเกตว่าตัวนี้มันจะถูก คลิกไว้อยู่นะครับนะว่าเซลล์เนี้ยมันถูกประสานอยู่นะครับ ถ้าเราคลิกอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นการยกเลิกการผสานเซลล์นะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ ในเรื่องของการผสานเซลล์นะครับ แล้วก็การยกเลิกการผสานเซลล์นะครับใน Google Sheets ทำยังไงนะครับ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ